รวม 5 มือถือสายเกมจ๋าที่เหมาะกับสายเกมมิ่งในราคาไม่เกิน 10,000 บาท สวัสดีมิตรรักแฟนโฟนและแฟนไอทีที่น่ารักกันทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผม Dream m o n y Up กันอีกเช่นเคยนะฮะ แล้ววันนี้ครับเราจะมาแนะนำ 5 มือถือที่เหมาะกับสายเกมจ๋านะครับในราคาไม่เกิน 10,000 บาท โดยใน rate ราคานี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยควรที่จะได้มือถือที่เล่นเกมลื่นๆเล่นแล้วไม่ขัดใจเลยนะฮะส่วนจะมีรุ่นไหนกันบ้างเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ Let's go Redmi Note 9s รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.67 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD และยังครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass 5 แถมรุ่นนี้ครับยังรองรับ HDR10 อีกต่างหาก ในด้านของหน้าจอครับก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยชนิดหน้าจอเป็น AMOLED เนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับรายบุคคลนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบหน้าจอที่สวยงาม แต่ว่าจะชอบหน้าจอที่ไหลลื่น แล้วก็ประหยัดพลังงานอย่าง IPS LCD นะครับพอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น USB Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง 3.5 ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลย การสแกนลายนิ้วมือหรือว่าระบบรักษาความปลอดภัยครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่อง ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android 10 ครอบทับมาด้วย MIUI เวอร์ชัน11 CPU ครับเลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 720G Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.3 GHz GPU เลือกใช้เป็น Adreno 618 ในด้านการใช้งานเล่นเกมหรือว่าการใช้งานทั่วไปครับผมบอกได้เลยว่า CPU ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรเลยนะครับ การเล่นเกมออนไลน์ไต่ rank กับเพื่อน หรือว่าการเล่นเกมแนว FPS ต่างๆ ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้สบายๆเลยนะครับ ส่วนในด้านของกล้องครับ ตัวนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ 4 ตัวครับ ตัวหลักจะอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยเลนส์ ultra wide 8 ล้าน เลนส์ macro 5 ล้าน แล้วก็เลนส์ depth sensor อีก 2 ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับก็จะให้มาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 4K 30 frame rate ในด้านของกล้องครับ ตัวนี้ก็ถือว่าให้ความละเอียดมาพอสมควรเลยนะครับ ถ้าเทียบกับราคา เรียกได้ว่าเป็นมือถือที่เล่นเกมก็ได้ถ่ายรูปก็ดีนะฮะ แบตเตอรี่ฮะรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ 5,020 มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์ เรียกได้ว่าแบตเตอรี่ที่เขาให้มานะครับค่อนข้างที่จะเพียงพอสำหรับการเล่นเกมนะครับ แต่ว่าถามว่าครบวันไหมบอกได้เลยว่าต่อให้เป็นมือถือที่โหดขนาดไหนเนี่ยก็อาจจะไม่ครบวันได้นะครับ ก็อาจจะมีช่วงที่พักเบรกในการชาร์จแบตเตอรี่อะไรประมาณนี้ แต่ว่าตัวนี้ก็แถมชาร์จเร็วมาให้เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ขี้เกียจรอเลยก็ว่าได้นะครับ มาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับ รุ่นนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ความจุด้วยกันครับ รุ่นความจุเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นรุ่น RAM 4 GB ROM 64 ราคาจากร้านค้าออนไลน์ทั่วไปครับ ตอนนี้ก็จะขายจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 6,500 กว่าบาทนะครับ ตาม Shopee Lazada หรือว่า JD Central เองนะฮะ ส่วนอีกหนึ่งความจุนะครับก็จะเป็นรุ่น RAM 6 GB ROM 128 ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 999 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนสนใจนะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์สั่งซื้อด้านล่างได้เลยนะครับ และนี่แหละครับก็คือ Redmi Note 9s realme 6 รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.5 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD และยังครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass 3 ค่า refresh rate หน้าจอครับ รุ่นนี้ให้มาที่ 90 Hz เลยนะฮะ ในด้านของหน้าจอเนี่ย โอ้โห ผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ใน rate ราคานี้ที่ได้ค่า refresh rate มา 90 Hz โดยค่า refresh rate หน้าจอขนาดนี้ครับสื่อให้เห็นว่าสายเกมมิ่งเนี่ยไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นสายเกมมิ่งที่ชอบแนวเกมแบบ Battle Royale หรือว่า MOBA เองเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างที่จะให้คุณภาพภาพที่ค่อนข้างที่จะดีในส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าความสวยงามของภาพเนี่ยอาจจะไม่สู้พวกหน้าจอ AMOLED ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าความไหลลื่นแล้วก็ความ smooth เนี่ยมีมากกว่าแน่นอนครับ พอร์ตการเชื่อมต่อครับ ตัวนี้ก็จะเป็น USB Type C นะครับ แจ็ครูหูฟัง 3.5 ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลย การสแกนลายนิ้วมือหรือว่าระบบรักษาความปลอดภัยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่อง ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android 10 ครอบทับมาด้วย Realme UI ส่วน CPU เลือกใช้เป็น MediaTek Helio G90T Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.05 GHz GPU เลือกใช้เป็น Mali G76 MC4 ในด้านของประสิทธิภาพครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดว่า เฮ้ย MediaTek เนี่ยมันจะสู้ Snapdragon ได้ยังไง ผมบอกได้เลยว่าตัว G90T นี้แรงกว่า Snapdragon Series 6 ทั้งมวลเลยนะครับ ถ้าจะเทียบได้เนี่ยสู้กับ Series 7 ได้สบายๆเลยนะครับ เล่นเกมไต่ rank หรือว่าเล่นเกมแบบโอ้โหจริงจังเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนในด้านของกล้องครับ ตัวนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ 4 ตัว ตัวหลักครับจะอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลนะฮะพ่วงมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide 8 ล้าน เลนส์ macro 2 ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก 2 ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับก็จะให้มาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะฮะ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 4K 30 frame rate ซึ่งในด้านของกล้องเองครับ เจ้าตัว realme 6 ตัวนี้เนี่ยก็ไม่น้อยหน้าค่ายอื่นเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าให้ความละเอียดมาถึง 64 ล้านพิกเซล แถมยังมีเลนส์ต่างๆ มาให้เราได้เลือกใช้อีกด้วยนะครับ แบตเตอรี่ครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 4,300 มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก 30 วัตต์ เรียกได้ว่าเป็นชาร์จเร็วที่ค่อนข้างที่จะเร็วมากๆเลยนะฮะ แบตเตอรี่นะฮะอาจจะไม่สู้รุ่นก่อนหน้านี้ แต่ว่าชาร์จเร็วของเขามีประสิทธิภาพที่ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งทาง Realme เนี่ยเขาเคลมมาว่าจาก 0 ถึง 100%เนี่ยภายใน 55 นาทีเท่านั้นเองนะครับ เรียกได้ว่าไม่ถึง 1 ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะ อันนี้จาก 0 ถึง 100 นะครับ ซึ่งปกติมนุษย์เราเนี่ยก็ไม่ปล่อยให้แบตเตอรี่เหลือ 0%หรอกนะฮะ เต็มที่ก็จะอยู่ราวประมาณ 30-40%ก็ชาร์จแล้วนะครับ และรุ่นนี้ครับชาร์จแป๊บเดียวกลับมาได้เล่นเกมกับเพื่อนต่ออย่างสนุกเมามันอย่างแน่นอนนะฮะ มาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับ โดยรุ่นนี้ครับก็จะเป็นความจุที่ RAM 8 GB ROM 128 ถ้าเป็นร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปนะครับ ตอนนี้ก็จะขายอยู่ราวๆประมาณ 8,700 กว่าบาทนะครับ หรือถ้าเป็นราคาจาก Official Store เนี่ย ตอนนี้ก็จะขายอยู่ที่ 8,999 บาทนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์สั่งซื้อข้างล่างไว้ได้เลยนะครับ และนี่แหละฮะก็คือ realme 6 realme 6 Pro รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.6 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD และครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass 5 ค่า refresh rate หน้าจอครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 90 Hz เลยนะฮะ ในด้านของหน้าจอครับ ตัวนี้จะแตกต่างจากรุ่นน้องของเขาจะอยู่ที่ขนาดของหน้าจอแล้วก็ความทนทานของหน้าจอนะฮะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass 5 ส่วนค่า refresh rate เนี่ยบอกได้เลยว่าเท่ากันเลยนะครับ ใครนะครับที่ชอบภาพ smooth smooth เวลาเล่นเกมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆ พอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น USB Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง 3.5 ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลย การสแกนลายนิ้วมือครับรุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่อง ส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android 10 ครอบทับด้วย Realme UI CPU ครับเลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 720G Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.3 GHz GPU เลือกใช้เป็น Adreno 618 ในด้านการใช้งานทั่วไป แล้วก็ในด้านการใช้งานเล่นเกมครับผมบอกได้เลยว่าตัวนี้หายห่วงแน่นอนครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการไต่ rank กับเพื่อนๆ หรือว่าการเล่นเกม solo rank เองเนี่ยตัวนี้บอกได้เลยว่าไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับแต่ว่าก็อย่าลืมเช็คความเร็วอินเทอร์เน็ตของคุณด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเน็ตของคุณเนี่ยมันไม่เร็ว แล้วมันกระตุกแล้วก็มาบอกว่าเฮ้ยมือถือ CPU ไม่แรงเลย อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับระหว่างค่าอินเทอร์เน็ต ping กับค่า frame rate ตกเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันพอสมควรนะครับดังนั้นกรุณาเช็คอินเทอร์เน็ตก่อนการที่จะโทษมือถือนะฮะในด้านของกล้องครับตัวนี้ก็ให้มาที่ 4 ตัวนะครับตัวหลักจะอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยกับเลนส์ telephoto 12 ล้าน เลนส์ ultra wide 8 ล้าน และก็เลนส์ macro อีก 2 ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 2 ตัวเลยนะครับตัวหลักจะอยู่ที่ 16 ล้าน บวกมาด้วยกับเลนส์ ultra wide อีก 8 ล้านนะฮะสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 4K 30 frame rate ในด้านของกล้องเองครับ Realme เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่ไม่น้อยหน้า Xiaomi เลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของเกมหรือว่าในด้านของกล้องเนี่ยบอกได้เลยว่าจัดเต็มมากๆเลยนะฮะแบตเตอรี่ครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 4,300 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 30 วัตต์ ซึ่งก็จะเป็น VOOC Flash Charge เวอร์ชัน4.0 จากทาง Realme นั่นเองนะครับบอกได้เลยว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะชาร์จเร็วพอสมควรเลยพอๆกับรุ่นน้องของเขา หรืออาจจะเร็วกว่าด้วยซ้ำนะฮะใครที่ชอบมือถือที่ชาร์จแบตเร็วๆเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆนะครับแต่ว่าความอึดของแบตเตอรี่นะครับอาจจะไม่สู้รุ่นน้องของเขาอย่างเจ้าตัว realme 6 เนาะอันนี้เราก็ต้องยอมรับนิดนึงว่า CPU ค่อนข้างที่จะกินพลังงานประมาณหนึ่งนะครับมาดูในด้านของราคากันดีกว่านะครับโดยรุ่นนี้ครับก็จะเป็นความจุที่ RAM 8 GB ROM 128 ถ้าเป็นร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปนะครับตัวนี้ก็จะจำหน่ายอยู่ที่ 9,300 กว่าบาทนะครับราวประมาณนี้ ส่วนถ้าเป็นร้านค้าจาก Official Store ครับมันก็จะเลย 10,000 บาทมานิดๆหน่อยๆนะครับตอนนี้ก็จะขายอยู่ที่ 450 บาทเนาะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจเนี่ยสามารถคลิกที่ลิงก์สั่งซื้อด้านล่างได้เลยนะครับโดยร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปเนี่ยก็รับประกันที่ศูนย์บริการ 1 ปีเช่นเดียวกันเนาะและนี่แหละฮะก็คือ realme 6 Pro Redmi Note 9 Pro รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.67 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD และครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass 5 ในด้านของหน้าจอครับความแข็งแรงเนี่ยมีมาให้แน่นอนครับ แต่ว่าค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้ก็อาจจะให้มาไม่เยอะเท่ากับ realme 6 แล้วก็ realme 6 Pro นะครับซึ่งเป็นรุ่นก่อนหน้านี้เนาะพอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น USB Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง 3.5 ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลย การสแกนลายมือหรือว่าระบบรักษาความปลอดภัยครับรุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายมือด้านข้างตัวเครื่อง ส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android 10 ครอบทับมาด้วย MIUI เวอร์ชัน11 CPU เลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 720G Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.3 GHz GPU เลือกใช้เป็น Adreno 618 ในด้านการใช้งานทั่วๆไปหรือแม้กระทั่งการใช้งานเล่นเกมครับผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่า CPU ตัวนี้มีมาหลายรุ่นแล้วนะครับบอกได้เลยว่าไหลลื่นมากๆเลยนะฮะส่วนในด้านของกล้องครับตัวนี้ก็จะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ 4 ตัวนะครับตัวหลักจะอยู่ที่ 64 ล้านบวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านเลนส์ macro 5 ล้านแล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก 2 ล้าน ส่วนกล้องหน้าก็จะให้มาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 4K 30 frame rate ซึ่งในด้านของกล้องนะครับบอกได้เลยว่าความละเอียดเนี่ยจัดเต็มแน่นอนแถมเลนส์เนี่ยยังมีให้เราเลือกอีกต่างหากอย่างที่ผมเคยบอกไปครับว่า Xiaomi เนี่ยในด้านของสเปค CPU แล้วก็ในด้านของสเปคของกล้องเนี่ยเขาไม่กักอยู่แล้วครับจัดเต็มมากๆแบตเตอรี่ฮะตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 5,020 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 30 วัตต์เรียกได้ว่าใครที่ชอบเล่นเกมยาวๆนานๆแบบไม่ต้องลุกไปไหนเนี่ยตัวนี้เหมาะสมมากๆครับถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่หมดหรือว่าแบตเตอรี่เหลือน้อยนะครับเขายังมีชาร์จเร็วมาให้อีกด้วยใครที่เป็นวัยรุ่นนะครับใจร้อนอยากจะชาร์จเร็วๆตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับมาดูในด้านของราคากันดีกว่าครับตัวนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ความจุด้วยกันความจุแรกก็จะเป็นรุ่น RAM 6 ROM 64 นะครับราคาของ Official Store ที่มาขายออนไลน์นะครับก็จะอยู่ที่ 7,999 บาทนะครับส่วนถ้าเป็นอีกหนึ่งความจุนะครับก็จะเป็นความจุที่ RAM 6 GB ROM 128 ราคาที่ขายตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 8,645 บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์สั่งซื้อด้านล่างได้เลยนะครับและนี่แหละฮะก็คือ Redmi Note 9 Pro Huawei nova 5T รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.26 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD ในด้านของหน้าจอครับผมมองว่าขนาด 6.26 นิ้วเนี่ยกำลังพอเหมาะพอเจาะแล้วฮะไม่ได้ใหญ่จนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับส่วนความแข็งแรงแล้วก็ค่า refresh rate หน้าจอเนี่ยอาจจะสู้รุ่นอื่นไม่ได้นะครับอันนี้ก็อาจจะให้ไว้เป็นข้อพิจารณานิดนึงพอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น USB Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง 3.5 โดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครจำเป็นจะต้องใช้แจ็ครูหูฟัง 3.5 นะครับ อาจจะมองไว้เป็นข้อพิจารณานิดนึง การสแกนลายนิ้วมือครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องนะฮะ ส่วนในด้านการทำงานรุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android 9 Pie นะครับ ซึ่งสามารถอัปเกรดเป็น Android 10 ได้แล้วเนาะ และครอบทับด้วย MIUI เวอร์ชัน10 CPU ครับเลือกใช้เป็น Kirin 980 Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.6 GHz GPU เลือกใช้เป็น Mali G76 MP10 หลายๆคนนะครับอาจจะมองว่าตัวนี้เนี่ยออกมานานพอสมควรแล้วนะครับ แต่ทำไมมาอยู่ในปี 2020 ได้ ผมบอกได้เลยว่าประสิทธิภาพของ CPU ตัวนี้เร็วแรงแล้วก็เย็นมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าสามารถเล่นเกมได้นานๆ ยาวๆนะครับ โดยที่เครื่องของคุณเนี่ยร้อนช้ากว่า CPU ที่แรงๆรุ่นอื่นเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับเกมเมอร์ที่ชอบเล่นเกมนานๆหรือว่าคนที่เป็นสตรีมเมอร์หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะใช้มือถือรุ่นนี้ก็ได้นะฮะ เพราะว่า CPU เนี่ยค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพที่เย็นและก็ประหยัดพลังงานมากๆเลยนะครับ ใครจะว่าผมอวย <laughs> ใช่ครับ ผมอวยนั่นแหละครับ และที่สำคัญนะฮะ ตัวนี้ก็ยังมี Google Play Service มาให้ตามปกติเลยนะครับ สาวกหัวเว่ยหลายๆคนนะครับที่อยากจะมาใช้ Google เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์ครับ ในด้านของกล้องหลังครับ ตัวนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ 4 ตัวนะครับ ตัวหลักจะอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล บวกมาด้วยกับเลนส์ ultra wide 16 ล้าน เลนส์ macro 2 ล้าน แล้วก็เลนส์ depth sensor อีก 2 ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับก็จะให้มาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 4K 30 frame rate ในด้านของกล้องครับหัวเว่ยเนี่ยก็เป็นเจ้าแรกๆนะครับที่ถ้าพูดถึงเรื่องกล้องจะมองข้ามแบรนด์นี้เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าเล่นเกมก็ได้ถ่ายรูปก็ดีนะครับสำหรับรุ่นนี้ แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 3,750 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 22.5 วัตต์ โดยแบตเตอรี่ครับผมมองว่าค่อนข้างที่จะน้อยไปนิดนึงนะครับไม่น้อยไปแหละน้อยเลยแหละฮะแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่า CPU แล้วก็หน้าจอของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะประหยัดพลังงานพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าหน้าจอก็เป็นแค่ IPS แถม CPU เนี่ยยังเป็นสถาปัตยกรรม 7 นาโนเมตรอีกด้วย ดังนั้นประหยัดพลังงานแน่นอนครับ แต่ต่อให้ประหยัดพลังงานแค่ไหนนะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่แค่ 3,750 มิลลิแอมป์เนี่ยก็น้อยไปอยู่ดีนะครับ แต่อย่างน้อยเขาก็ให้ชาร์จเร็วมานะครับ 22.5 วัตต์ ใครที่เป็นวัยรุ่นใจร้อนนะครับขี้เกียจรอชาร์จแบตนานตัวนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในระดับหนึ่งเลยนะฮะ มาดูในด้านของราคากันดีกว่านะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นความจุเดียวเลยนะครับ ก็จะเป็นรุ่น RAM 8 GB ROM 128 ถ้าเป็นร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปนะครับ ก็จะขายอยู่ที่ 7,659 บาทนะฮะ แต่ถ้าเป็นร้านค้าจาก Official Store ตอนนี้ก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ โดยจะจำหน่ายอยู่ที่ 9,190 บาทนะครับ ก็จะรับประกันศูนย์อยู่ที่ 1 ปีเต็มด้วยกันนะครับ และนี่นะฮะก็คือ Huawei Nova 5T เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับ 5 มือถือที่เหมาะกับสายเกมจ๋าในราคาไม่เกิน 10,000 บาท คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย ซึ่งในแต่ละรุ่นครับก็จะมีข้อดีและก็ข้อสังเกตที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมนะครับก็ดูไว้ประกอบการตัดสินใจ เพียงเท่านั้นนะครับ ไม่ได้แนะนำว่าเฮ้ยรุ่นนี้จะดีที่สุดไม่ใช่นะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับอยากจะอ่านสเปคเพิ่มเติมเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้สามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ ZIXZESTER.com ได้เลยนะครับ และถ้าเกิดว่าอยากจะติดตามข่าวสารให้รวดเร็วก่อนใคร สามารถไปกดไลค์ที่แฟนเพจ ZZT ZIXZESTER ได้เลยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ อาจจะมีลิ้นพันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Dream m o r i ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันทุกๆคนครับ See you again ลาก่อย